บริษัท AJ Advanced Technology จำกัด มหาชน หรือ AJ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 24 โดยปัจจุบันมีการลงทุนในธุรกิจหลายประเภทดังนี้ 1. ธุรกิจจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ EV 2. ธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์และการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล 3. ร้าน The Outlet Pro จำหน่ายรองเท้ากีฬา อุปกรณ์กีฬาภายใต้บริษัท Happy Vision จำกัด 4. ตัวแทนให้บริการสมาชิกอาลีบาบา ในประเทศไทย ภายใต้ชื่อบริษัท AJ E-Commerce จำกัด 5. ธุรกิจผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์เคมี ภายใต้ชื่อบริษัท AJ เอกเกษตร จำกัด นโยบาย AJ EV คือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และจัดจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้สำหรับคนไทย โดยการคำนึงถึงมาตรฐานการผลิตระดับโลก พร้อมการดูแลให้บริการหลังการขายให้กับทางลูกค้า รวมถึงบริหารช่องทางตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ปัจจุบัน AJ ได้มีการปรับกลยุทธ์การตลาด โดยการ rebranding ทั้งโลโก้ AJ และในส่วนของธุรกิจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า AJ EV วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแบรนด์ให้มีความทันสมัยขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์เข้ากับกลุ่มคนรุ่นใหม่ สร้างความตื่นเต้นและความสดใหม่ให้กับแบรนด์เพื่อเพิ่มการรับรู้และการเข้าถึงตลาดที่กว้างขึ้น โดยเรามี mission หรือภารกิจของ AJ EV ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่ 3 เรื่องหลักดังนี้ครับ 1. Thought Leadership ความเป็นผู้นำในตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 2. Confidence สร้างความมั่นใจเรื่องสินค้าและให้บริการให้ผู้บริโภค 3. Drive Sale ขยายฐานลูกค้าและทำให้เกิดยอดขายมากขึ้นทั่วประเทศ
เราได้นำเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้คนไทยได้มีชีวิตที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในปัจจุบันทาง AJ เราเร่งเปิดเครื่องให้คนไทยได้เข้าถึงยุค EV ในยุคของ Electric Mobility นะคะ เป้าหมายของแบรนด์นะคะ ความมุ่งมั่นของแบรนด์ AJEV เราแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ระยะค่ะ ระยะแรกเราต้องการได้รับความน่าเชื่อถือผ่านการสร้างจุดยืนที่แตกต่างในเรื่องของสินค้ารุ่นต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความต้องการของลูกค้านะคะ ในระยะกลางเราต้องการเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่จะเป็นที่ไว้วางใจสำหรับผู้บริโภคค่ะ ส่วนในระยะยาวเป้าหมายของเราคือ EV Iconic ถามว่า EV Iconic คืออะไร เราคือผู้เป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคนึกถึงเป็นอันดับแรก เราต้องการจะเป็นผู้นำในตลาดนะคะ ที่ว่าเมื่อนึกถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นึกถึงแบรนด์ AJEV ค่ะ